อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะทุกคน วันนี้นะคะเป็นเช้าวันอังคารวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ครูอยากจะแบ่งปันเรื่องประทับใจที่ครูอ่านหนังสือในยามเช้านะคะ หลังจากเดินจงกรมมาแล้วก็มานั่งพักก่อนที่จะทำกิจกรรมอย่างอื่นต่อ เช้าวันนี้จะมีเสียงไก่และก็เสียงนกเสียงแมลงนะคะ ปลุกทุกคนให้ตื่นอีกเช่นเคย แต่เรื่องนี้นะคะอ่านแล้วรู้สึกซาบซึ้งมาก ก็เลยอยากจะแบ่งปันกับทุกคนนะคะ เรื่องมีอยู่ว่า เรื่องมีอยู่ว่า เหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในมณฑลเสฉวนประเทศจีน เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีแรงสั่นสะเทือนมากถึง แปดจุดศูนย์ ริกเตอร์ จากศูนย์กลาง ณ ที่ตั้งเมืองเว่นฉวน ซึ่งอยู่ห่างจากเมืองเฉิงตูประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตร มีรายงานผู้สูญหายและผู้เสียชีวิตหลายหมื่นคน แต่มีเด็กน้อยวัยสี่เดือนคนหนึ่ง ถูกฝังนานกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่น่าอัศจรรย์ที่เจ้าหนูน้อยไม่ได้รับบาดเจ็บเลยแม้แต่น้อย แม่ของเขาได้เสียสละชีวิตปกป้องลูกน้อย ด้วยการคุกเข่า นึกภาพตามนะคะ คุกเข่า และน้อมตัวลงไปบังลูก ไปบังลูกน้อยวัยสี่เดือนของเธอจากเศษหิน ก็คุกเข่าเหมือนเราให้ลูกขี่หลังใช่ไหมคะ คุกเข่า แล้วก็บังตัวลูกน้อยไว้ นี่นึกตามนะคะ ตอนอ่านเรารู้สึกว่าคุกเข่าเหมือนเราให้ลูกขี่ม้าขี่หลังเราใช่ไหมคะ แล้วก็จากบังซากคอนกรีตที่ร่วงหล่นลงมา ปกป้องไม่ให้ลูกเธอโดนซากคอนกรีตในขณะเดียวกันนั้นนะคะ เธอก็ให้นมลูกไปด้วย คุกเข่าแล้วก็หย่อนตัวลงปกป้องลูกแล้วก็ให้นมลูกด้วย ทำให้เจ้าหนูน้อยคนนี้ค่ะ รอดชีวิตจากซากปรักหักพังนั้น เพราะถูกกว่าจะตามเจอเด็กน้อยวัยสี่เดือน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ้าหน้าที่พบโทรศัพท์มือถือ ในผ้าที่ห่อตัวเด็ก มีข้อความที่แม่ทิ้งไว้ให้เขาเป็นครั้งสุดท้ายว่า ลูกรัก หากเจ้ารอดชีวิต จำไว้ว่า แม่รักเจ้าชั่วนิรันดร์ เพราะทุกลมหายใจ ของเธอเพื่อคนที่เธอรักเสมอและตลอดไป ครูอ่านและซาบซึ้งมากค่ะทุกคนก็เลยอยากจะแบ่งปันว่า หากใครยังมีคุณพ่อคุณแม่อยู่นะคะ ก็ แบ่งเวลาให้กับท่านบ้าง เพราะว่าในส่วนตัวของครูเนี่ยคุณแม่ได้เสียชีวิตไปนานแล้วนะคะ คุณพ่อก็เพิ่งเสียชีวิตไปตอนสามปีที่แล้วนะคะ ก็อยากให้ทุกคนแบ่งเวลาให้กับคนที่เรารัก เพราะว่าความรักของท่านนะคะ มากมายเหลือเกินที่มีสำหรับเราที่มีให้กับเรา หากเราเป็นคนหนึ่งที่โชคดี เกิดมา เกิดมาในครอบครัวที่ มีความรัก ทั้งคุณพ่อและคุณแม่รักเรา เราก็อย่าลืม หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสำหรับคนอยู่ไกลก็โทรหาท่านทุกๆวัน แบ่งเวลาพูดคุยกับท่านในทุกๆวัน แต่ถ้าหากเราอยู่ใกล้ก็แวะเวียนไปหาท่านบ้าง แต่ถ้าหากอยู่บ้านเดียวกัน ก็เข้าไปกอดไปหอมแก้ม หรือ บอกพูดจาดีๆ แบ่งเวลาทานอาหารกับท่านบ้าง อย่าลืมคนที่รักเราไว้ข้างหลังนะคะทุกคน เช้านี้ครูก็แบ่งปันเรื่องของพลังงานธรรมชาติ เสียงธรรมชาติ จากเสียงนก เสียงแมลง เสียงไก่ขันในยามเช้า แสงพระอาทิตย์กำลังเริ่ม จับจากขอบฟ้าแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนรับพลังงานธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์เหลือเฟือ และก็พลังงานของความรัก ในขณะที่ทุกคนฟังครูในตอนนี้ ครูพูดถึงเรื่องของความรัก เพราะพลังงานของความรักเป็นพลังงานที่สูงสุด หากเราโชคดีเกิดมาในครอบครัวที่คุณพ่อคุณแม่รักเรา เราก็ รักท่าน รักตอบ รักคืน บอกรักคืนท่านไปบ้างนะคะ พ่อกับแม่ รักคุณโดยไร้เงื่อนไขใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าเรา วันนี้เวลายังไม่มากพอ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็แค่หยิบโทรศัพท์มาแล้วก็โทรหาท่านบ้าง เพราะเวลามันสั้นนิดเดียวนะคะ เราไม่รู้ว่า เราจะมีวันพรุ่งนี้อีกสักกี่วัน เราจะยังมีลมหายใจอยู่อีกสักกี่วัน เราอาจจะขับรถออกไปและไม่มีเวลาไม่ได้กลับบ้าน หรือเราอาจจะออกไปทำงาน ออกไปทำสิ่งต่างๆ ออกจากบ้าน ร้อยคน พันคน หมื่นคน แสนคน ล้านคน ก็ใช่ว่าจะได้กลับบ้านทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้อย่าลืมบอกรักคนที่รอความรักจากคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ เพื่อน สามีภรรยา พี่น้อง ลูก ใครก็ตามที่เขารักคุณ กลับไปบอกรักหรือโทรไปหาเขาบ้างนะคะสำหรับวันนี้ครูรักทุกคนที่เข้ามาฟังเสียงยามเช้าของครู ขอให้ทุกคนมีความสุขเต็มหัวใจแบ่งปันความรักออกไป รักตัวเองให้มากพอแล้วเราจะมีที่ว่างสำหรับรักคนอื่นด้วย ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปมาคลิปหน้าจ้า